ควรละเสีย ตัวนี้มันก็ช่วยโยมได้ นี่คือเนื้อนาบุญเข้าใจไหมจ๊ะ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ โอวาทธรรม สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี สิ่งที่โยมทำทานเพื่ออุดหนุนค้ำชู เนื้อนาบุญนั้น เพื่อให้โยมมีกินมีใช้ หล่อเลี้ยงกายสังขารในทางโลก มันจึงต้องมีทานศีลภาวนา ให้ครบองค์ประชุม เราอาศัยโลกนี้อยู่ เราก็ต้องมีทาน เพราะกายสังขารนี้ มันยังต้องบำรุงบำเรอ เพราะมันยังเป็นโรคอยู่ ธรรม ถ้าเราไม่มี เราก็อยู่ในโลกนี้ยาก เพราะถ้าเรารับแต่โลกมาอย่างเดียว เราไม่มีธรรม โลกนั้น มันก็จะกินบุญกุศลเราหมด ทำไมถึงเรียกว่าต้องมีธรรม เพราะธรรมมันคือธรรมโอสถ มันจะชำระโรคได้ เช่นพยุงโลกไว้ เข้าใจไหมจ๊ะ พยุงจิต ให้เรานั้นไม่โลภจนเกินไป ไม่ร้อนจนเกินไป ไม่หลงจนเกินไปนั่นเอง นี่เขาเรียกว่าธรรม ถ้าโยมไม่มีธรรม อะไรที่มันเกินขอบเขต กรรมมันจะให้ผลทันที หากกรรมที่มันจะให้ผลแล้ว มันยังให้ผลไม่เต็มที่ เพราะอะไร เพราะโยมผดุงกรรมไว้ เขาเรียกว่าบุญกุศลนั่นแล มันจะผดุงกรรมไว้ ไม่ให้ทรุดให้หนักไปมากกว่าเดิม เข้าใจไหมจ๊ะ แม้ว่ากรรมในอดีตจะตามมาทันก็ตาม แต่ถ้ากรรมในปัจจุบันโยมทำกรรมไว้ดี แม้มันจะให้ผล มันก็เป็นเพียงเล็กน้อย ให้โยมนั้นได้สำรวม ลารึกว่ากรรมนี้เมื่อทำแล้ว ให้ผลเผ็ดร้อน ก็ควรละเสีย ไม่กระทำอีก นั่นอันว่าบุคคลจะเป็นคนดีเพียงใด เขาก็ต้องผ่านความชั่วร้ายมา นั่นการจะทำความชั่วร้ายมาเท่าไรก็ตาม ก็ยังไม่สำคัญเท่ากับว่าสำนึกได้หรือไม่ เข้าใจไหมจ๊ะ นั่นขอให้โยมมาสำนึกในตอนที่โยมได้มามีสติแล้ว คนที่ไม่มีสติ เขาจะสำนึกได้หรือไม่ มันเป็นไปได้ยาก แต่เมื่อมีสติโยมต้องสำนึกสำรวมระวัง เพ่งโทษในกรรมชั่วในอกุศล ตัวที่มันขัดขวางความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ตัวนี้ต่างหากที่โยมต้องมาสำนึก เมื่อสำนึกแล้ว การที่จะกระทำไปได้การสำนึกนี้มันต้องให้อโหสิกรรมแล้วก็ขอขมากรรมนั้น เรามาดูคำว่าอโหสิกรรมกับขอขมากรรม การขอขมากรรมนั้นมันหมายถึงว่าเราจะระมัดระวังจะไม่ล่วงเกินละเมิดในกรรมกับผู้ใดอีก แต่การขออโหสิกรรมเทียบว่าการให้อภัยโทษให้อภัยทาน อย่างนี้เป็นการไม่ถือโกรธ เมื่อเราไม่ถือโกรธแล้ว กรรมที่เรานั้นได้กระทำมากับผู้ใด หรือใครทำมากับผู้ใด เขาก็ไม่อยู่กับเราอีกเมื่อเราตัดกรรมตรงนั้น ไปให้เขาแล้วเป็นอภัยทาน หรือถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้ เมื่อโยมกระทำได้อย่างนี้เชื้อโรคเชื้อร้ายในกรรมใด ที่มันจะลุกลามฮึกเหิมก็ดี ตัวนี้มันก็ช่วยโยมบรรเทาได้ไม่มากก็น้อยเข้าใจไหมจ๊ะ อย่าไปเร่งอย่าไปกลัว แต่จงเชื่อในพุทธบารมีในธรรม ในความดีของเรา อย่าไปสน ว่าตัวของเรานี้มีแต่ของสกปรกโสมม มีแต่เชื้อโรคเชื้อร้ายอยู่แล้ว มีความตายเป็นธรรมดาอยู่เบื้องหน้าให้พิจารณาเป็นของโสโครกปฏิกูลเน่าเปื่อย อสุภะอสุพังไปเสีย จิตมันจะได้เข้าถึงความตั้งมั่น มันจะได้หล่อหลอมขึ้นมาใหม่ ดินน้ำไฟลมปฐพี เตโชอาโปธาตุทั้งหลาย มันจะมาหล่อหลอมเป็นหนึ่งใหม่ ให้มันอะไรให้มันแข็งแรงขึ้น เมื่อเราแข็งแรงขึ้นภูมิต้านทานเราก็มีมากขึ้น เมื่อมีภูมิต้านทานมากขึ้นแล้ว เลือดมันก็ดี ดังนั้นแล้วการที่เราจะเข้าไปถึงความสงบได้ ต้องรู้จักหัดเจริญลมปราณเสียบ้าง การเจริญลมปราณนี้มีข้อดีอย่างไร เพื่อไล่ลมเสียออกไอ้ลมเสียนี่ แลเป็นจะทำให้เราอารมณ์เสียเลือดเสีย ภูมิต้านทานของเราที่เสียเสียนี้แลเกิดจากอารมณ์เสียทั้งนั้น ค่อยๆหัดฝึกไปเมื่อเราสำรวมได้อยู่ในกาย รู้อยู่ในกาย คือรู้ลมอยู่ในกาย ให้รู้ลมออกลมเข้าในกาย รู้ลมยุบเข้าดูสิว่าเข้าแล้วมันยุบหรือพอง มันเป็นธรรมชาติเมื่อลมเข้าไปเพิ่มมันก็ต้องเพิ่มขึ้น คือพอง เมื่อลมออกมันขาดออกไป เสียพลังงานออกไป มันก็ต้องยุบ เรียกว่ามันพร่อง ให้ดูลมในกาย ในขณะที่เรากำลังเอาลมเข้าอยู่ ค่อยๆเอาเข้าทีละเล็กทีละน้อย เหมือนเข็มนาฬิกาที่มันเดิน จนสุดเพดาน ไม่สามารถเดินต่อไปได้ ให้วางลมไว้ที่ใดก็ได้ในกายนี้ ที่เหนือสะดือก็ดี ที่ลิ้นปี่ก็ดี ที่ปลายจมูกก็ดี ริมฝีปาก ที่กระทบกับลมก็ดี ที่กลางกระหม่อมก็ดี ที่ท้ายทอยก็ดี ที่ไขสันหลังก้นกบก็ดี หรือทั่วกายสังขารก็ดี นี่ เขาเรียกว่า กักลมเสียไว้ ทำไมเรียกว่า ลมเสีย ลมเสียคือลมที่ยังไม่สงบนั่นเอง ลมที่ยังบ้าคลั่งอยู่ ลมที่ยังมีโมหะ ลมที่ยังมีโลภะ ลมที่ยังมีโทสะ เมื่อถึงเวลานั้น จิตเราตั้งมั่นตรงใดในลมแล้ว ให้เราผ่อนลมออกไปไว้ที่ท้องน้อยของเรา แล้วก็เพ่งรู้อยู่ที่ลมนั่น ที่เหนือสะดือนั่น ให้มันสำลัก กระอักกระอ่วนออกมา ออกทางหูก็ดี ทางทวารใดทวารหนึ่งก็ดี นี่เรียกว่าเป็นการข่มจิตข่มใจ คือข่มอารมณ์ ต่อสิ่งที่เรานั้นขัดต่อความสบายจิตสบายใจ นี่เรียกว่าเป็นการปรับธาตุไฟ เตโชเสียใหม่ เมื่อนั้นแล เมื่อจิตเราเริ่มมีกำลัง เราก็สำรวมจิตใหม่ สำรวมลมใหม่ สูดลมหายใจให้สุดให้เต็มปอด เพื่อเราจะเอาลมที่สงบที่ดี ที่ตั้งมั่น ที่ระงับแล้วจากอารมณ์แห่งอกุศลเข้าไปฟอก ไปเลี้ยงมันใหม่ เขาเรียกว่า หายใจเข้าลึกยาว หายใจออกก็ต้องลึกยาวเช่นเดียวกัน ทำอย่างนี้สัก 3-4 ครั้งถึง 10 ครั้ง ให้รู้สึกว่าโล่งสบาย ให้รู้สึกว่าลมหายใจมันเบา ให้รู้สึกว่ากายมันเบา จิตมันจะบอกเองว่าเบาอย่างไร ไม่เบาอย่างไร คือจิตมันจะสบายนั่นเอง เมื่อจิตสบายแล้ว วางกายวางจิตให้เป็นธรรมชาติ ดูจิตในกาย จะดูกลางกายก็ดี ที่เหนือสะดือก็ดี ท้องน้อยก็ดี แล้วทำความสงบนิ่งอยู่ตรงนั้น ให้นานเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เรานั้นจะปรารถนา เขาเรียกว่าส่งอารมณ์ไว้ให้เป็นฌาน คำว่าฌานนี้คือจิตที่เพ่งอยู่เป็นอารมณ์เดียว ให้จิตนั้นเป็นหนึ่ง เป็นเอกัคคตา คือไม่สนใจ เขาเรียกว่าจิตเป็นอุเบกขาฌาน การวางอุเบกขาก็ยังเป็นฌานอย่างหนึ่ง แม้ได้ยินได้ฟังรู้แล้วก็วาง หากจิตมันตั้งมั่นเสียได้ คำว่าจิตตั้งมั่นเสียแล้ว จิตมันต้องตื่นขึ้นมาได้ ความง่วงก็ดี ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ความเคลิบเคลิ้มใจ ความหดหู่ใจ ความเศร้าหมองใจ เราต้องตัดมันทิ้งไปเสียให้หมด ให้รู้อยู่แต่ในตัว กาย วาจา ใจ ในกายนี้แล มูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ครับท่านผู้ฟัง หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ สุดท้ายนี้ กระผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ